ขอเสียงขอหัวใจให้กับคณะนี้ด้วยนั่นคือวิทยาลัยการเมืองการปกครองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องเต้าทั้งหลายนะครับ ที่นอนอยู่หรือเพิ่งตื่นหรือทำภารกิจอะไรต่างๆนะครับ เมื่อวานเป็นวันเด็กมาวันนี้นะครับ เรามาเป็นเด็กมมสกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่บ้านวิทยาลัยการเมืองการปกครองนะครับ ซึ่งผมพี่ต้นชัยมนุกุนอกนะครับ จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมว่าวิทยาลัยการเมืองการปกครองของพวกเรานั้นมีอะไรบ้าง และทำไมต้องเป็นวิทยาลัยการเมืองการปกครองนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้มาพร้อมกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กตาวิราชัยคณบดีวิทยาลัยการเมืองการปกครองนะครับ ท่านอาจารย์ดรชินวัฒน์เชื้อสาคูนะครับ อาจารย์ตัวแทนจากเอกรัฐประศาสนศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ และท่านอาจารย์ดรศิรกุลสุวินทวงศ์นะครับ และอาจารย์หนึ่งระยาไรงาม ตัวแทนอาจารย์เอกการเมืองการปกครองนะครับสำหรับบ้านผู้นำนะฮะผู้นำรัฐศาสตร์ บ้านรัฐศาสตร์อีสานของพวกเรานะครับ ก็คือเราเปิดสอนหลักสูตรระดับมีตั้งตรีโทเอกเลยนะครับสำหรับปริญญาตรีของพวกเรานั่นก็คือหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตนะครับ เรามีอยู่สามสาขาวิชานะครับ สาขาวิชาแรกนะครับก็คือการเมืองการปกครองนะครับ สาขาวิชาที่สองก็คือเอกรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ และสาขาที่สามก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ แต่ละสาขานั้นจะเรียนยังไงจะเจออะไรบ้าง และมากไปกว่านั้นครับ ว่าบ้านพวกเราสร้างผู้นำที่มีคุณภาพ มีศักยภาพเป็นผู้นำที่ตาสได้ยังไงนะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านคณบดีได้พาทุกท่าน ได้เยี่ยมชมแล้วว่ามองแล้วว่าจะเป็นอย่างไรครับเรียนเชิญท่านคณบดีได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะพี่ต้นคะวิทยาลัยการเมืองการปกครองนะคะจริงๆก็คือคณะรัฐศาสตร์นะคะเราก็มีการเรียนการสอนตลอดสี่ปีนะคะที่จะสร้างความสนุกสนานให้กับนิสิตที่ได้เข้ามาเรียนนะคะนักเรียนลองพิจารณาดูนะคะว่านักเรียนต้องการจะเป็นใครถ้าหากนักเรียนต้องการที่จะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงสังคมช่วยพัฒนาบ้านเมืองชุมชนท้องถิ่นและโลกใบนี้นะคะคุณควรจะเลือกที่นี่ค่ะเพราะว่าวิทยาลัยการเมืองการปกครองเนี่ยนะคะมีปณิธานก็คือว่าเราต้องการที่จะเป็นรากฐานของสังคมนั่นหมายความว่าท่านมาเรียนที่นี่ท่านจะได้เติมเต็มประสบการณ์ต่างๆจากสาขาต่างๆที่น่าสนใจค่ะพี่ต้นค่ะ
ครับนั่นแหละครับนั่นคือการเป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคปัจจุบันนะฮะเพราะนั้นแล้วถ้าผมอยากรู้ว่าผมอยากเรียนรัฐศาสตร์ด้านการเมืองการปกครองนะครับท่านอาจารย์ดรศิริกุลอาจารย์หนึ่งระยาครับผมจะต้องเรียนอะไร
ประวัติศาสตร์ความเป็นไปเป็นมาพัฒนาการการต่อสู้ด้านประชาธิปไตยและด้านอื่นๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างเราแบ่งเป็นกลุ่มรายวิชาด้วยนะคะเช่นกลุ่มรายวิชา ทฤษฎีการเมืองนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิชาการเมืองเปรียบเทียบและกลุ่มวิชาด้านสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องที่ทั่วโลกสังคมไทยกำลังให้ความสำคัญให้ความสนใจอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะน้องๆนักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะว่าเราใน พี โอ เนี่ยเราจะเรียนวิชาที่การเมืองการเมืองจ๋าหรือเปล่าเรามีวิชาอื่นๆนะคะที่เรียกว่าวิชาเลือก ที่น้องๆนักเรียนนิสิต พี โอ สามารถเลือกเรียนวิชาตามความสนใจของตัวเองได้ค่ะ
อย่างที่อาจารย์ชนกุลพูดไปนะคะ การเมืองการปกครองไม่ได้ใช้อำนาจอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะเราเรียนรู้กันอยู่แล้วว่าการใช้อำนาจอย่างเดียวไม่ work นะคะ กี่ปีแล้วโอเคยิ้มอ่อนกันไปนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เรามาเรียนรู้กันในวิทยาลัยการเมืองการปกครอง โดยเฉพาะเอกการเมืองการปกครองก็คือเรื่องของการต่อรองกับอำนาจ การแชร์กับอำนาจนะคะ ทีนี้เนี่ยเพื่อเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เราก็จะเรียนรู้ผ่านวิชาเลือกต่างๆ เช่น การเมืองการปกครองที่ไปผูกกับสิ่งแวดล้อมในรายวิชาของการเมืองเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ น้องๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของโครงการพัฒนาต่างๆ รวมถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้โลกอยู่ในมือของน้องๆนะคะ หรือประเด็นฮอตมากเลยอย่างเรื่องประท้วงนะคะ ก็ติด แฮชแท็ก Twitter กันวันเว้นวันทีเดียวนะคะ ก็ หัวข้อเนี้ยอยู่ในรายวิชาสันติวิธี ประท้วงกับสันติวิธีไปด้วยกันได้ไหม ไปด้วยกันยังไง มาหาคำตอบที่เอกการเมืองการปกครองนะคะ หรือวิชาใหม่แกะกล่องของเราก็คือวิชาความเหลื่อมล้ำและความไม่เท่าเทียมกันทางสังคมนะคะ ที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ไปดูกันว่าเราจะหาทางแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะคะ ก็นี่คือน้ำจิ้มเท่านั้นเองค่ะของวิชาเลือกอันแซ่บสุยที่เอกการเมืองการปกครองได้จัดสรรมาให้เพื่อให้เราได้เลือกช้อปปิ้งกันนะคะ แล้วก็เออไม่พูดเยอะค่ะ เจ็บคอ เพราะฉะนั้นขายกันตรงๆแบบพิมพ์ริพายเลยละกัน เอกการเมืองการปกครอง วิทยาลัยการเมืองการปกครอง ขอบคุณค่ะ
ครับเห็นไหมฮะว่าด้านเอกการเมืองปกครองมีอะไรหลากหลายให้พวกเราเล่นนะฮะเรามาดูกันว่าถ้าผมอยากเรียนด้านรัฐประศาสนศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศล่ะครับท่านอาจารย์ดรชินวัตรครับเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับขอบคุณครับพี่ต้นครับ วิชาเอกวิชาที่สองนะครับ ของคณะรัฐศาสตร์หรือวิทยาลัยการเมืองการปกครองของเรานะครับก็คือ วิชาเอกที่เรียกว่ารัฐประศาสนศาสตร์นะครับเมื่อกี้การเมืองการปกครองนี่ใช้คำย่อว่าเป็น พี โอ นะครับ รัฐประศาสนศาสตร์เรานะครับก็คือ Public Administration นะครับหรือ พี เอ นะครับในหลายๆมหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะครับที่เปิดสอนในคณะรัฐศาสตร์ก็อาจจะเรียกว่าเป็นบริหารรัฐกิจก็ได้นะครับรัฐประศาสนศาสตร์หรือบริหารรัฐกิจเรียนอะไรนะครับเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายสาธารณะ เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการจัดการความเสี่ยงการจัดการภัยพิบัตินะครับการจัดการความขัดแย้งองค์การและการจัดการการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับซึ่งน้องๆที่สนใจอยากจะเป็นผู้นำอยากจะมีส่วนหนึ่งที่เข้าไปช่วยพัฒนาประเทศทั้งในระดับชุมชนหรือในท้องถิ่นครับรัฐประศาสนศาสตร์นี่จะเป็นองค์ความรู้ที่เราสามารถนำไปใช้นะครับแล้วก็กลับเข้ามาพัฒนาท้องถิ่นหรือชุมชนของเราได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งครับวิชาเอกนะครับซึ่งเป็นวิชาเอกของคณะรัฐคณะรัฐศาสตร์ของเรานะครับวิทยาลัยการเมืองการปกครองของเราก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับหรือว่า international relation นะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักว่าคือการทูตนะครับซึ่งมีความหมายเหมือนกันครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับเปรียบเทียบว่ารัฐหรือประเทศเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆรอบข้างซึ่งอาจจะมีทั้งความขัดแย้งและความร่วมมือครับเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ สภาวะสิ่งแวดล้อมนะครับที่อยู่รอบบริเวณประเทศของเรานะครับองค์การระหว่างประเทศอื่นๆนะครับบทบาทของประเทศไทยในเวทีโลกนะครับเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรในยุคโลกาภิวัตน์อย่างนี้ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะทำให้เราเข้าใจเราแล้วก็เข้าใจผู้อื่นนะครับในหลายบริบทนะครับทั้งเป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศด้อยพัฒนาหรือประเทศที่พัฒนาแล้วทำยังไงเราจะอยู่ในโลกที่สวยงามใบนี้อย่างมีประสิทธิภาพร่วมกันครับ
ครับและนั่นคือการเรียนทั้งสามสาขานะครับถ้าเราอยากรู้ว่าสิ่งที่นอกเหนือจากเรียนนอกห้องเรียนแล้วนะครับเราจะมีอะไรสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพนิสิตบ้างครับท่านคณบดีครับ
จริงค่ะพี่ต้นเพราะว่าเรียนแต่ในห้องเรียนแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยเรายังไม่พร้อมทำงานแน่นอนค่ะวิทยาลัยการเมืองการปกครองตระหนักในเรื่องนี้ดีนะคะเราก็จะจัดกิจกรรมโครงการนะคะให้นิสิตตลอดทั้งสี่ปีเนี่ยได้ฝึกประสบการณ์ได้ลงไปเล่นในสนามจริงในชุมชนโดยที่เราจะมี sandbox ให้นะคะทุกรายวิชามีกิจกรรมในห้องเรียนทุกรายวิชามีกิจกรรมที่จะลงลงชุมชนนะคะเพื่อที่จะให้ท่านได้ฝึกประสบการณ์เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของชุมชนและเป็นพลเมืองที่ทรงพลังของโลกใบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนั่นคือสิ่งที่พวกเราชาววิทยาลัยการเมืองการปกครองมุ่งที่จะสร้างสรรค์ทุกๆท่านนะครับและผู้นำที่มีศักยภาพอย่างที่ทุกท่านกำลังมองกำลังตัดสินใจกำลังคิดเลยแหละครับว่าโอ๊ยแล้วเรียนแล้วหลังจากนี้นะครับเราจะต้องไปประกอบอาชีพอะไรมากไปกว่านั้นนะครับวิทยาลัยการเมืองการปกครองของพวกเราได้มุ่งส่งเสริมทักษะด้านวิชาการทักษะด้านวิชาคนในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นทักษะวิชางานนะครับในการทำกิจกรรมและก็ทำงานได้เป็นได้มีประสิทธิภาพมากไปกว่านั้นนะครับท่านคณบดีครับเราเองนะครับมุ่งหวังที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับได้ใช้องค์ความรู้ทางด้านรัฐศาสตร์ไปพัฒนาและไปประกอบอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตนะครับรองนายกนายกอบตหรือภาคเอกชนเป็นผู้จัดการธนาคารนะครับหรือนักเล่นหุ้นหรือธุรกิจเอกชนนะครับรวมไปถึง เอ็น จี โอ นะครับปัญหาทุกพื้นที่ของสังคมนะครับล้วนแล้วที่จะได้รับการแก้ไขจากพวกเราทุกคนนะครับเมื่อยังมีความทุกข์ยากของผู้คนภารกิจจึงไม่พ้นนักปกครองอยากมีคำตอบอยากมีคำถามทุกข้อสงสัยนะครับติดตามหรือพูดคุยกันได้ผ่านเพจเรียนต่อปอตีโคแพคนะครับ ซี โอ พี เอ จี นะครับหรือโทรมาได้ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ดห้าสี่สามหนึ่งเจ็ด นะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ว่าผู้นำดีพูดตามดีย่อมดีแน่ ผู้นำดีพูดตามแย่พอแก้ไข ผู้นำแย่พูดตามดีมีทางไป ผู้นำแย่พูดตามไม่เอาไหนบรรลัยเอ่ยวิทยาลัยการเมืองปกครองมหาวิทยาลัยมหาสารคามพร้อมต้อนรับผู้นำที่มีศักยภาพอย่างทุกๆท่านมาเรียนกับพวกเราครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ